11 บวก 18 บวก 21 แล้วก็เอาบวกกับ x หารด้วยมีกี่จำนวนครับ 1 2 1 2 3 แล้วก็ 4 หาร 4 นะครับผม อ้าว มาถึงโจทย์ข้อที่ 8 เขาบอกว่าถ้าค่าเฉลี่ยของ 11 18 20 และ x มีค่าเท่ากับ 20 ค่า x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับคำตอบมี 20 25 30 และก็ 36 ทุกอันก็มีโอกาสที่จะเป็นได้หมดเลยเนาะ เขาบอกว่าค่าเฉลี่ยคืออะไรอะครับ ค่าเฉลี่ยคือการเอาแต่ละตัวเนี่ยมาบวกกันแล้วหารด้วยจำนวนของตัวมัน คืออะไรครับ 11 บวก 18 บวก 21 แล้วก็เอาบวกกับ x หารด้วยมีกี่จำนวนครับ 1 2 1 2 3 แล้วก็ 4 หาร 4 จะได้มีค่าเท่ากับ 20 ลองเอาบวกกันดูสิ 18 บวก 11 ได้ 29 29 บวก 21 ได้ 50 บวก x ผมเอา 4 ย้ายขึ้นไปคูณได้ออกมาเป็น 80 เพราะฉะนั้น x มีค่าเท่ากับ 80 ลบ 50 x เลยมีค่าเท่ากับ 30 ไม่ยากนะ กฎของค่าเฉลี่ยคืออะไรนะ เอาจำนวนทุกตัวมาบวกกันหารด้วยจำนวน n นี่คือค่าเฉลี่ยนั่นเองตอบข้อนี้นะครับ 30 โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับ ทำข้อสอบกันได้หรือเปล่า สำหรับคนที่ทำได้และก็ทำไม่ได้นะครับ อย่าเพิ่งท้อนะครับ ขอให้ทุกคนฝึกประสบการณ์ไปกันไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็ได้สรุปทฤษฎีต่างๆที่ได้เอามาใช้นะครับ อย่างละเอียดเอาไว้ในช่องนี้นะครับ ติวกับดร.มงกี้ Easy Math ภาคกแล้วนะครับ ก็อยากให้ลองกลับไปทบทวนดูนะครับ ซึ่งเนื้อหาต่างๆรวมถึงโจทย์นะครับ ผมก็หามาจากในอินเทอร์เน็ตที่เขาแจกกันนะครับ รวมถึงก็ไปซื้อหนังสือที่เขาขายตามอินเทอร์เน็ต รวมถึงศูนย์หนังสือชั้นนำนะครับ เพื่อที่จะมารวบรวมติวให้กับทุกคนนะครับ สามารถติวได้ฟรีเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับของเพจนี้นะครับ รวมถึงกดแชร์คลิปนี้นะครับ ให้กับเพื่อนๆของเราด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ส่งต่อองค์ความรู้ดีๆ ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ ติวกับดร.มงกี้ Easy Math ภาคกครับ